ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็ผมในช่อง Shrek MDR TV นะครับ ใช่ไหมวะทีวีหรือ Channel วะ เฮ้อ คนปกติที่ไหนเขาจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้วะ โอเคนะผมก็วันนี้ผมจะมา แจกบวกรีวิวนะครับผมเกม Minecraft เวอร์ชัน1.10 เอ้ย 1.20.30 นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทาง Minecraft นะฮะจะเป็นยังไงนะ
ไปดูกันเลยฮะ ไป
ที่เขาได้เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้ก็คือแก้บั๊กนะครับ โดยเขาก็ จะแก้บั๊กต่างๆแก้บั๊กเล็กน้อยนะครับต่างๆ แล้วก็ได้ เพิ่มฟีเจอร์ทำให้เราสามารถหา diamond ได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับสายลงถ้ำเนี่ยสามารถเจอ diamond ได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ
แล้วพบกับผมแบเกล ตอนนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปสำรวจถ้ำกันนะผม โดยถ้ำนี้ครับ เป็นถ้ำที่อัปเดตใหม่ในเวอร์ชัน 1.20.30 ทำให้เราสามารถหา diamond ได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะเจอได้ ง่ายขึ้นหรือเปล่า
โดยทางเราได้เตรียมอุปกรณ์มาเป็นหมวกเหล็ก pickaxe แล้วก็ดะแล้วก็ torch มาดูกันครับ เฮ้ย เฮ้ย เจอง่ายจริง เฮ้ย เจอง่ายจริงว่ะ ขุดเลยละกัน ขุดหน่อยละกัน เฮือ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือเวอร์ชันนี้เขาได้อัปเดต การตายแบบใหม่นะครับผมนี่การตายแบบนี้นะฮะนี่โอเค โอเคนะครับผมแล้วก็เวอร์ชันนี้ก็ยังเพิ่มทำให้เราสามารถคลานได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคลานยังไงนะป้าย โดยนี่นะครับผมก็
ปกตินะครับ
Minecraft Bedrock จะไม่สามารถคลานได้นะครับผมเพราะว่า อะไรผมก็ไม่รู้ จริงๆทำไมไม่เพิ่มมาตั้งแต่แรกคือจะมาเพิ่มที่หลังจาวาทำไมผมก็ไม่แน่ใจโอเคมา ก็นี่นะครับ
เราสามารถ
แบบนี้เหมือนจาวาใครเคยเล่นจาวารู้ครับนี่จบคลานได้แล้วนะครับ นี่ ก็คลานได้นะไม่จำเป็นต้องลง mod แล้วนะฮะสำหรับ
ใครที่
ลง mod คลานเอาไว้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะ
ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การอัปเดตของเวอร์ชันนี้นะครับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ในคอมเมนต์นะครับผมใน คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็สามารถไปเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you again ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ